มาแล้วมาแล้วมาแล้วกวานฟ้า หน้าดำ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สีฮอลแลนด์มาแล้วจ้า พี่น้องจ๋าสิวหิวมากจ้ะสีมาจากในเมืองเนาะจ้ะเนาะสีหิวหิว วันนี้สีก็จะมากิน ตำ ถั่วแซ่บบอแซ่บบอเป็นไปตาแซ่บบอน่าอร่อยไหมจ๊ะน่าอร่อยไหม น่าอร่อยเนาะ ผักของเราก็มีมะเขือ มะแตงกวา ผักกวางตุ้งจ้า ที่ขาดไปไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ ปลานี่หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้คือปลาลิ้นหมาค่ะ ต่อไปสีก็จะกินปลาอยู่บนฟ้านะคะปลาบนฟ้าค่ะ แต่ ปลาดาวค่ะปลาดาวนะคะปลาดาวค่ะ อันนี้เราก็จะมากินกันเลยนะจ๊ะ ก่อนแรกก็จะกินเลยเนาะจ๊ะเนาะ ช้อนดีไหมฮะ กินมือต่อไปเนาะ เนาะ กินมือเนาะจ้ะเนาะล้างแล้วจ้ะล้างแล้ว ล้างแล้ว เอาเลยเนาะจ้ะเนาะ อร่อย อมเปรี้ยวอมหวานจ้ะ อร่อย ชิมมะเขือก่อนเด้อ กรอบครับ กรอบครับ เขาก็ร้อนหุยหุยหุย หิว หิวผัก เราก็จะมากินปลาบนฟ้าเนาะจ้ะเนาะ กรอบ คำใหญ่ๆเนาะ กินปลาหมาก่อน พี่น้องจะคำไหม เผ็ด พี่น้องขอบอก มาเป็นตัว <laughs> ของอร่อยเนาะ <laughs> ขออนุญาตฉีกเด้อ ขอโทษขออภัยด้วยคนไม่กินปลาร้าแต่สีกินจ้ะ สีกินสีชอบ ของเน่าๆเหม็นๆนี่สีชอบ อุ้ยเสียดาย <laughs> หมายทุกภาพเนาะ ปลาร้าเขาอร่อยจริงๆ คำใหญ่ๆเนาะพี่น้องอะ ปลาจะปลา เต็มจานเลย ใครหิวก็มาเอาเลยจ้ะเด้อ มาเอาเลยได้เลยจ้ะเด้อ มีคนแอบมอง มีคนแอบมอง แต่ไม่อยากออกกล้อง เนาะ ขำคนยืนข้างๆ ยังไม่อยากออกกล้องอ่ะ เผ็ด พี่น้องจ๋า ขอขอบพระคุณเด้อจ้าเด้อที่กดไลค์กดแชร์สีเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้สีเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขอบคุณค่ะ สีหน้าดำก็จะไปก่อนนะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ อีกทีนะจ๊ะ สีฮอลแลนด์นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆจ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย